ครับเรามาประกอบวงกบเนาะ เป็น วงกบใหม่ครับ82 เมตรเนาะเดี๋ยวเรามาประกอบกัน เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึงครับ นี่เนาะ วงกบครับ นี่ครับเวลาเราไปซื้อมาเป็นอย่างนี้เนาะ82 เมตร เราก็จะมาต่อกันนี้ออก พวกนี้ต้องระวังเนาะ เหยียบแล้ว อันตรายเราต้องทุบตะปูด้วยเนาะทุกครั้ง เราจะแยกชิ้นมันออกมาก่อนนะ นี่เราจะแยกชิ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็มาประกอบ
แยกมาประกอบทีหลัง
ครับ ผมก็จะเอาบางใบขึ้นบนเนาะเวลาเราวาง ไอ้นี่มันจะสะดวกเรา เวลาเราวางฉากเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านหัวตัวสั้นครับเนี่ยก็เอาฉากด้าน เอาบางใบวางขึ้นบน เนี่ยประกบนี้เลย อย่างง่าย เนี่ยครับ เกาะให้เสมอครับแล้วก็วางฉาก ฉากก็วางซ้ายขวานะประจุไปเลยครับ นี่ครับ จะค้างอยู่บนนั้นพอดี วงกบตรงนี้ก็มาตรฐานเนาะ ก็จะเป็น2 เมตรครับ2 เมตรกับ80ครับความกว้างมาตรฐาน นะครับ ตัวที่ยึดหัววงกบเนาะ เดี๋ยวมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ นี่นะ ตีเหยียบไว้ข้าง นี่นะครับ ถ้าใครไม่สมังก็ เอาสว่านนำไปก่อนเนาะเดี๋ยวหัววงกบมันแตกครับ ถ้าใครมือสมังนะ มืออาชีพก็จับได้ครับ แต่ที่จริงก็ต้อง เจาะสว่านก่อนเนาะ กันหัววงกบแตกครับ ขาก็จะบานๆหน่อย แล้วก็หุบเข้ามา ให้เหลือ80เซนเนาะเปี้ยเลยครับ เวลาปรับบานก็บานก็จะมา80ครึ่งครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวปรับครึ่งเซน รู้สึกวงกบวงนี้จะโก่งๆหน่อยเนาะ ตรงกลาง 80เดี๋ยวเราก็ตอกส่วนหัวนี้สักดอกครับ เพื่อความแข็งแรงนะแม่มันโยก ครับนี่ครับ ประกอบวงกบเนาะอย่างง่ายครับวงกบที่เราซื้อมาครับจากร้านค้าเขาจะมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาประกอบเอง ง่ายๆเนาะไม่ยากครับ เราก็สวนหัวอีกทีครับ นี่เนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราจะตอกให้มันเกาะปูนเนาะเวลาเราตั้งครับเวลาเราฟางปูนเข้าไประหว่างแผงเนาะ เราก็จะให้มันเกาะปูนไม่ให้มันโยกไม่ให้มันโคลงเคง นี่เลยอย่างนี้เลยครับเกาะปูนครับ นี่ครับ มันจะแข็งแรงเนาะ เวลาเรา ฟางปูนหรืออุดปูนเข้าไปข้างวงกบ สิ่งสำคัญก็นี่เลยครับตัวนี้สำคัญสุดกับเป็นฉากเนาะ ต้องจับฉากทุกครั้งเวลาตั้งวงกบ นี่ครับ โอเคเลยครับนะครับ ฉากนี้ห้ามขาดครับต้องจับฉาก วงกบจะได้ เหลี่ยมได้มุมแล้วสวยๆครับ พอได้ฉากแล้วเราก็ไม้มาตี ระยะของฉากไว้ครับ ไม้อะไรก็ได้ครับที่แข็งแรงเนาะ แต่ช่างบ้านๆสะดวกแบบนี้เนาะ เอานี่เลยครับ ยึดให้ได้ฉากครับ แล้วก็จับฉากไปด้วยเนาะทุกครั้งครับเวลาเราทำวงกบเนาะ นะครับสวยๆครับ ได้ ซ้ายขวาได้ก็โอเคครับ แทงตลับเมตรซะหน่อยนะ อย่างตลับเมตรดู78 79เช็คดีแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มายึดตีนครับ ให้ได้79ครึ่งเหมือนกันครับ เท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นเนาะเพราะว่าเขามาร์กวงกบมาแล้วเนาะแต่เราจะตีต่ำๆนะครับเพราะว่าต้องการก้าวข้ามมันสะดวกนะไม่ต้องสูงมาก เดี๋ยวเราก็ตัดออกแล้วก็โผล่เท่าไหร่ บางทีเราตีแล้วมันเคลื่อนเราต้องแยงตลับเมตรตลอดนะ ครับเรียบร้อยแล้ว อย่างง่ายเนาะ เนี่ยครับเป็นวงกบแล้วครับ2 เมตรกว้าง80สวยๆครับเดี๋ยวเรามาตีตะปูยึดข้างครับเพื่อไว้เกาะปูนครับ ตีแบบตรงนี้นะ ตีด้านข้างครับ รู้สึกเราจะตีข้างเดียวอีกข้างหนึ่งก็อยู่ที่เสาเราจะยึดตะปูเกลียว ครับเดี๋ยวเราตีข้างครับเพื่อจะเอาไว้ยึดปูนครับ ความจำเป็นเนาะยึดข้างวงกบนะครับเพื่อจะให้ปูนมันเกาะวงกบแข็งแรงแล้วก็เปิดประตูจะได้ไม่โยกไม่คลอด เพราะประตูเราใช้เปิดทุกวันเช้าเย็น เยี่ยมครับเป็นวงกบแล้ว นี่ครับสวยๆครับ ยึดตะปูอะไรก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเข้าประจำที่ครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้มานำเสนอครับนี่เลยครับ ก่อปิดห้องนอนเนาะ โอ้ห้องนอนห้องนี้ก็กว้างใหญ่ครับนี่ครับ กว้างใหญ่พอสมควรครับงานเลยครับ4 เมตรคูณ4 เมตรแล้วครับโอ้โหอลังการแล้วครับห้องนี้ อยู่สบายเลยครับ แล้วก็อันนี้ต่อเติมมาจากบ้านใหญ่เนาะ ก็ทำให้ลูกให้หลานอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเดิมครับ ถ้าเราไม่ถอดออกก็ได้นะเราก็ใส่ผ้าม่านครับ ความเป็นส่วนตัว ก็จะระแวดระวังหน่อยเนาะ เนื่องจากมันเป็นกระจกครับแล้วก็ผ้าม่านรูดเอาค่าใช้จ่ายก็จะไม่สูงเนาะแต่ทีนี้เราจะมาใส่วงกบนี่ครับเพื่อจะเข้าออก เดินไปห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ในบ้านเนาะตรงนี้ไม่มีห้องน้ำนะเป็นห้องนอนเฉยๆครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็น นี่ครับเป็นวงกบเนาะ2 เมตร กว้าง80อันนี้เราก็จะก่ออิฐปิดทึบแล้ว บานไม้พวกนี้ก็ใช้มา 30-40 ปีครับ ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเนาะเป็นไม้ น้ำก็เริ่มซึมเข้าอะไรเข้านะ มันเริ่มห่างเนาะปลวกก็เริ่มมา ก็เลยงดใช้ดีกว่าครับก่ออิฐเลยครับก็สิ้นเปลืองอีกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ดีกว่าใส่บานกระจกแล้วก็มีม่านรูดไปรูดมาก็ดูเหมือนไม่ส่วนตัวเนาะ พัดลมเปิดก็พะเวอร์พะว่าครับเหมือนกับมีใครมาแอบมองอยู่ก็ความรู้สึกก็ไม่ดีครับ นี่ครับ ห้องนอนครับสวยๆครับ นี่เลยครับ ก็ ใส่ฝ้านะครับ PU โฟมครับกันร้อนเก็บเสียงครับนั่นแหละครับ สวยๆครับนี่ห้องนอนห้องนี้ใหญ่ครับ กว้างใหญ่ครับ4 เมตรคูณ4 เมตร นี่ ก็สวยงามอยู่เนาะ ต่อเติมห้องครับ ครับมาเจาะผนังครับ เนาะก่อปิดครับเนี่ยเจาะผนังก่อปิดสองช่อง ต่อเติมห้องนะ นั่นเลย ใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ช่างบ้านบ้านบานใจ